เดี๋ยวฟังวิธีการเล่นนะคะ
นี่ก็
เวลาเบรกเบรกสองข้างค่ะพร้อมกันนะคะ
บรรยากาศจะอยู่ตรง ชายเขานะครับจะเป็นชายเขา ก็จะมี เส้นทางของรูทนะครับ ไหลลงไปข้างล่างแล้วก็ นั่งกระเช้าลอยฟ้าขึ้นมานะฮะ น้องๆก็มาเที่ยวกันเยอะนะฮะ
นะคะเดี๋ยวฟังวิธีการเล่นนะคะ เวลาเบรกเบรกสองข้างค่ะพร้อมกันนะคะ อย่าเบรกข้างเบรกรถเบรกไว้อยู่นะคะเมื่อไหร่รู้ลงไปเบรกทาง
ตรงนู้นก็จะมี สลิงลอยฟ้าครับ
ทางซิกแซกไปมันจะโค้งหักศอกก่อนเข้าโค้งใช้เบรกด้วยนะคะ
ซึ่งก็น่าสนใจพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปลง
ใช้เบรก
เดี๋ยวไปลองดูนะฮะ
นะคะถ้ารู้สึกโยกซ้ายขวารถจะเบรกนะคะแต่ถ้ารู้เมื่อไหร่รถเข็นได้เลยค่ะ
อาจจะไม่ชัดนะครับเนื่องจากว่าแสงแดดด้วยนะครับแล้วก็
เขียนไปในรูปแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
อะไรหลายอย่างนะครับ
นะคะไม่มั่นใจไปช้าๆก่อนได้นะคะเบรกด้วยนะคะอย่าปล่อยให้ลื่นไหลลงเกินไปอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะเอาแถวนี้ปล่อยเบรกเลยค่ะ
มาแล้วนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะดูบรรยากาศฮะบรรยากาศการเล่นรูทข้างล่างนะครับ เมื่อกี้ผมก็จะประมาณนี้แหละฮะเมื่อกี้ผมก็จะประมาณนี้แหละฮะนี่ฮะ
อ่าปล่อยเบรกค่ะปล่อยเบรกค่ะเดี๋ยวน้องเขาดันให้ค่ะคุณพี่ปล่อยเบรกค่ะปล่อยเบรกก่อนค่ะ
นะฮะ เสียดายที่เราแบ่งช่วงเวลาไม่ตรงเอ่อไม่ได้
น้องเขาดันให้อยู่นะคะไม่ต้องใช้เบรกนะคะทวนลงไปแล้วเบรกได้เลยนะคะ
ไม่ได้ประมาณการเวลานะครับทำให้ไม่ได้ภาพตรงนี้นะฮะความจริงเนี่ย
ลงไปแล้วเบรกได้เลยนะคะ ขอให้ไปนะคะใช้เบรกชะลอความเร็วไว้ด้วยนะคะอย่าปล่อยให้รถไหลลงเกินไปนะคะพ้นโค้งหักศอกไปแล้วนะคะมองเห็นเส้นทางด้านหน้าปล่อยเบรกค่ะปล่อยเบรกเลยนะคะถ้าใช้เบรกอยู่รู้สึกแน่นอนนะคะพ้นโค้งแล้วปล่อยเบรกได้เลยนะคะ
ได้ภาพตรงนี้ไม่เป็นไรผมขออนุญาต เอาเจ้าของภาพนะครับไปตัดต่อใส่ YouTube ผมนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกท่านนะครับ เพื่อ ให้ได้บรรยากาศในการเล่นรูทที่สมบูรณ์นะครับ
อ่าพ้นโค้งหักศอกแล้วปล่อยเบรกค่ะปล่อยเบรกได้เลยนะคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการ เตรียมรูทให้พี่น้องเดินทางนะครับ นั่น บัตรอะไร เรียกดูเรียกดู ยังยังยัง เดี๋ยวจุดนี้เป็นจุดรถดิฟนะครับ ก็ น่าจะเล่นเป็นจุดสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ ตรงนี้เล่นไหมลูกเล่นไหม โอเค พร้อมเลย บรรยากาศเขาสวยมากนะครับ อยู่ติดภูเขาด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นลานรถดิฟนะครับ ซึ่งเงินเราจะเล่นตอนนี้รอเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่งครับ พี่สาวใจดีมาแล้ว
อ่าพ้นโค้งหักศอกไปแล้วนะคะมองเห็นเส้นทางหน้าปล่อยเบรก
มีลูกค้าสองคนเขียน
ใช้เบรกอยู่รู้สึก
เขียนชื่อยังลูกเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อใส่หลังบัตรก่อน
บอกแล้วปล่อยเบรกได้เลยค่ะปล่อยเบรกได้เลยนะคะ
อ่า นะครับ โอเคคนละคันเลยครับ
เลยนะคะ
ได้คนละคันแล้วครับ
อ่าหมดช่วงทางบอกแล้ว
ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว
บังคับให้รู้อยู่กับเส้นสีเขียวเข้าไว้นะคะปล่อยเบรกแล้วบังคับให้รู้อยู่กับเส้นสีเขียวเข้าไว้นะคะ
เดี๋ยวรัดเข็มขัดนี้เราให้ก่อนนะครับ อืม เป็นไหมเนาะบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์ตัวเล็กผมยังขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลย <laughs> ลองดูนะลูกบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์นะติดเป็นเปล่า เออ ผู้ยัน <laughs> หัวสักอยู่ อ่า
ด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวมานั่งคันแรกก่อนนะคะนั่งแล้วกำเบรกไว้นะคะนั่งแล้วกำเบรกไว้ได้เลยนะคะ
เออเออเป็นไว้เป็นไว้
นั่งเลยค่ะนั่งแล้วกำเบรกไว้นะคะนั่งคันแรกก่อนนะคะฝึกคันแรกก่อนได้เลยนะคะ
ไปดูไปดูครับ บิดแรงไปเร็วนะลูกบิดช้าไปค่อยนะใจเย็นนะลูกนะ
รู้จังหวะนะคะนั่งแล้วกำเบรกไว้ได้เลยค่ะค่ะเริ่มแถวใหม่ของคันแรกเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
โอเคลูก
อ่าใช้เบรกด้วยค่ะกำเบรกด้วยค่ะกำเบรกด้วยนะคะ
หอดใส่วะเนาะลูกข่อยเนาะ เฮ้ เรียกเป็นบ่ล่ะนะ
อย่าเว้นคันนะคะคุณพี่ค่ะ อย่าเว้นคันถ้าเว้นคันออกไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหมน้องแซงแล้วน้องแซงแล้ว โอ้โห ก็ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย เป็นการฝึกเขาครับ ให้รู้จัก ใส่หมวกนิรภัย ให้รู้จัก การขับเคลื่อนการบังคับควบคุมนะครับ
อ่านะคะระวังการเล่นนะคะเวลาเบรกเบรกสองข้างค่ะทางไปอยู่นะคะเมื่อไหร่รู้ลงไปเบรกกับทางขึ้นแซงนะคะถ้าทางรู้ใช้เบรกเลยค่ะใครไปทางขึ้นแซงไปจะเป็นโค้งทางแตกกับเข้าโค้งใช้เบรกด้วยนะคะ
ขับช้าๆอย่างนี้ก็ดีนะไม่อันตรายด้วยนะครับ
โค้งตรงแล้วปล่อยเบรกเลยถ้าใช้เบรกอยู่รู้จุดนะคะถ้ารู้จุดโยกซ้ายขวาตรงนี้ก็เบรกนะคะแต่ถ้ารู้เมื่อไหร่ลงเขียนได้เลยค่ะเขียวโค้งข้างทางอย่าวิ่งแขนขวามานะคะเขียนไปเลยรู้จักรู้อยู่แล้วนะคะใช้เบรกนะคะเบรกด้วยค่ะเบรกและเลี้ยวค่ะ
เนี่ยน้องแซงมาแล้ว อือหือ
ลงมาแล้วใช้เบรกและเลี้ยวนะคะคุณพี่ใช้เบรก เลี้ยวค่ะเลี้ยว
เอาเลี้ยวดีลูกเลี้ยวดีลูกเลี้ยวดี
ที่ต้องเลี้ยวด้วยนะคะเราไม่ได้เลี้ยวเองนะคะ
ระวังชนนะ ต้องหัดไว้ครับ
อ่าใช้เบรกด้วยนะคะ
หัดควบคุมดีๆลูก
เบรกค่ะ
ดูความเร็วแล้วก็การควบคุมทิศทาง
ค่ะคุณพี่
ฮะ
ค่ะเลี้ยวด้วยนะคะ
เหรอโอ้คุยมากคุยมากคุยมาก
อ่าใช้เบรกด้วยค่ะใช้เบรกชะลอความเร็วกันด้วยนะคะเพราะมันไหวนะคะ
ไปไปไปเร่งดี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 
กิจกรรมรู้
ไม่เร่งคันเร่งจะไปได้ไงอ่ะ
สำหรับกิจกรรมรู้นะคะเราถูกลำดับแล้วนะคะมีช่วงที่
กันเกาจับบิดใหม่สิลูก
เราถูกลำดับแล้วนะคะนะคะ นะคะใช้เบรกและเลี้ยวค่ะใช้เบรกและเลี้ยวนะคะทางหน้านะคะ ปิดให้บริการนะคะ ตอนนี้นะคะคือเวลาถึงห้าโมงเย็นแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะขออนุญาตนะคะปิดให้บริการนะคะ
จับบิดใหม่สิลูกปล่อยคลายมือแล้วบิดใหม่ คลายมือออกแล้วบิดใหม่สิลูกกันเกา คลายมือออกขยับมือแล้วบิดใหม่สิ
ปล่อยเบรกค่ะปล่อยเบรกได้เลยนะคะถ้าใช้เบรกอยู่รถติดแน่นอนนะคะปล่อยเบรกได้เลยค่ะ
กันเกาคลายมือขวาแล้วขยับบิดใหม่ลูก ไม่ใช่บิดอย่างนั้น ปล่อยมือแล้วบิดใหม่เออนั่นแหละจับเออบิดใหม่ไปเออทีนี้ไปเสียเออไปลูกเออ
รู้สึกลงเข็นค่ะรู้สึกลงเข็นได้เลยนะคะลงจากรถเข็นรถได้เลยนะคะลงเข็นเลยค่ะ
เออ กำทั้งเบรกบิดทั้งคันเร่งก็เลี้ยวเนาะ
ทำฝั่งนี้เลย
อ้าวตัวเล็กถึงเลย <laughs> ตัวเล็กจะเบรกไม่ได้แล้ว นะครับ ยังไม่ไปครับรถลูกผม ก็จะขยับมืออยู่ฮะ <laughs> เป็นธรรมดาของเด็กยังไม่เคยฮะไม่ได้เคยขับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ชีวิตยังไม่ได้ให้มีความเสี่ยงอะไรนะ
รถพ่วงเที่ยวสุดท้ายนะคะจะออกจากศูนย์บริการนะคะสิบเจ็ดนาฬิกา
ขยับมือเบียดเบียดเบียด
สำหรับลูกค้านะคะที่มีบัตรที่เหลืออยู่นะคะ
มันไม่ใช่มันต้องขยับมือก่อนลูก
ในวันนี้นะคะบัตรไม่สามารถแลกคืนเป็นเงินสดได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่พักที่นี่นะคะลูกค้ามีบัตรที่เหลืออยู่นะคะลูกค้าสามารถนำบัตรมาใช้ในวันถัดไปได้นะคะ
เอาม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 า เป็นไงบ้างลูก
มันไม่หนุกครับ
เอาทำไมไม่หนุก
กันก็บิดจนสุดแล้วมันก็ไปแค่นั้นแหละ
<laughs>
แบตมันจะหมด รถแบตมันจะหมดแบตมันอ่อนแบตมันอ่อน
โอเคโอเคไปไปไปกลับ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  เล่นเสร็จก็กลับกันครับ เอาไปเดินทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทำไมทำไมเดินข้างในเหรอลูก เขามีข้างในให้เดินอยู่เนี่ย โอ้เนาะ มันก็อันตรายตัว ก็ เล่นเสร็จก็กลับครับ ตอนนี้เขาจะปิดห้าโมงนะฮะ ทองสมบูรณ์คลับนะครับ บรรยากาศ เอ ที วี นะสนามนี้เนี่ยเป็น เอ ที วี มีมีมีเขาขี่ได้อยู่มีผู้ใหญ่ขี่ได้ด้วย เอ ที วี มีผู้ใหญ่ขี่ได้ด้วย บรรยากาศกว้างใหญ่นะครับขุนเขานะครับ ที่นี่ทองสมบูรณ์คลับนะครับ กลับไปพักผ่อนครับวันนี้เหนื่อยทั้งวันครับวันนี้เหนื่อยกับการเดินทางนะครับ แต่ก็เดินทางแบบผ่อนคลายนะครับพรุ่งนี้มีภารกิจ ต้องประชุมสัมมนานะครับส่วนเจ้าลูกชาย กับหลานสาวก็ให้ท่องเที่ยวแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปพักที่ เขาใหญ่ครับ ส่วนผมจะพักด้วยหรือไม่ก็อีกทีหนึ่งเพราะว่า พรุ่งนี้ จุดที่ผมอบรมมีกิจกรรมกลางคืนนะ อาจจะต้อง พักตามที่ส่วนงานจัดให้เพราะว่า ถ้ามีกิจกรรมก็ไม่อยากจะ เสี่ยงครับ เนี่ยฮะ ประโยชน์อย่างหนึ่งของการทำงานที่ทองสมบูรณ์คลับก็คือ เราจะสับรางเป็นนะครับเนี่ยฮะ <laughs> สับรางเก่งนะครับเดี๋ยวดูฮะเนี่ย ก็ไปรับคนกลับรีสอร์ทครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต้อง เลิกกิจกรรมกลางแจ้งแล้ว เราลงถ่ายรูปไหมล่ะแล้วค่อยเดินกลับ ฮะ